สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการบุษบาพาชิมนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการบุษบาพาชิมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการบุษบาพาชิมอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านดอนตาสนนะคะ หมู่ที่ 8อันนี้นะคะเป็นแกงที่มีมาตั้งแต่สมัย
มารุ่นพ่อแหละรุ่นปู่รุ่นย่า
โบราณ แล้วทำไมถึงมาเป็นแกงมันนะคะที่นี่ที่ชอบกินกัน
คนตะเก้าเขาชอบดัดแปลง
ก็คือในอดีตก็คือทำแกงมันกินกัน
ใช่
อย่างที่ป้าบอกว่าเป็น
คนไม่ค่อยมีกินคนสมัยก่อน
เขาแกงได้มันเขามีอะไรเขาก็ดัดแปลงกินคนตะเก้าหัวดีอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้ถ้าเราไม่ใช้เป็นปลาทูเราใช้เป็น
เขาปลาเค็ม
ปลาเค็ม
หรือปลาช้อนเค็มก็ได้
แล้วมันนี่ก็คือเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะเป็นผัก
มันเทศเนี่ย
มันเทศ ได้นะคะ ก็รสชาติจะออก
แต่เราจะชอบเปรี้ยวเค็มว่า
เปรี้ยวเค็มหวานของคุณลุงนี่จะเป็นรสชาติ
ครับครับผมก็ต้องว่านอีกน้อย
ตามรถ
สามรส คุณลุงชอบกินหวานนะเนี่ย
ก็ว่าแบบนั้นอะ
ว่านอีกนิด ต้องว่านอีกนิดถ้าคนไม่บางคน
อืม
อยู่ที่คนชอบ
อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครทำกินแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแกง
ก็
แกงแกะ
<laughs> แกงแกะ ก็นี่ก็เป็นแกงที่เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ที่ตอนนี้ก็เริ่มเลือนหายไปแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครที่สนใจอยากจะทำก็ทำตามวิธีในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านของเราด้วยนะคะ
แกงได้แต่ฉันมักจะไม่ชอบกินน้ำมันเนี้ยชอบกินข้ามเทศมากกว่า
อ๋อ
ข้ามเทศเคยแกงไหม
ไม่ <laughs> ไม่เคยแกงค่ะ
นี่แกงมันลูกชิ้นนะ
อ๋อ
อร่อยนะใส่ปลาช่อนสดก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
นี่ปลานั้นก็ได้ปลาช่อนเค็ม
ไม่มีมัน
อืม
นะ
หายาก พี่ลูกเรา พริกได้ปะยัง
ย่าง
ขัด
ไฟจะดับไหมดูสิ
ไป
ไป ชี้ลุงต่อ
ยังไม่เดือดทำเดือดเหรอ
ต้องรอให้เดือด นี่ถ้าเราไม่ใช้เป็นปลาทูเราใช้เป็นปลาอื่นได้ไหมคะ
ปลาช่อนเค็มก็ได้ปลาช่อน
ปลาช่อนเค็ม
แล้วก็ปลาทูเค็มให้ปลาเค็ม
ให้เป็นปลา
ปลาทบปลาจวด
ให้เป็นปลาเค็ม ทำไมเราต้องใช้ปลาเค็มอะคะ
มันรสชาติมันดี
อืมรสชาติมันจะดีกลิ่นหอมกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราต้องย่างปลาไหมคะ
ถ้าปลาเค็มไม่ต้อง
ถ้าว่าเค็มไม่ต้อง อันนี้คือใครเป็นคนสอนให้ลุงทำอาหาร
รุ่นพ่อรุ่นแม่
อ๋อ ลุงชอบทำอาหาร
เขาจำมันไม่ชอบทำ
<laughs> จำมา
พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
อันที่จริงอะมันไม่ใช่ว่าบุญพ้นไม่คนตะก้อนอะมันไม่มีกินใช่ปะ
อ๋อ
ต้องแกงมันแกงเผือกอะไรแบบนี้
อืม
สมัยนี้โยก็ไม่รู้จักหรอกแบบนี้
<laughs> ใช่ค่ะ เราใส่เครื่องแกงไปแล้วต่อไปเราใส่อะไรต่อคะ
ใส่มันก่อนก็ได้
ใส่มันก่อน
เอานี้ก่อนค่ะ
อันนี้ไม่ได้ดี
ใส่ปลา
น้ำเดือดชาติเอง
เราใส่ปลาทูนึ่งนะคะ อันนี้
น้ำเดือดจัง
เดือดแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเตาอยู่ลูก
<laughs>
มองมันไม่แตกบ้านซื้อมาไอ้นี่ข้างนอกมันแตก
ตักเขา
ไม่ค่อยแตก
ปักท่อ
มันสุก
กลิ่นหอมนะคะเนี่ย
มีผักชีใส่โรยหน้าก็ดีผักชี
พอดีน้ำเลยนะ
น้ำเดือด อันนี้เป็นมันเทศ
มัน
ถ้าเราใช้มันขาวได้ไหมคะ
ได้ มันพอเล็กนะ
ค่ะ ต่อไปเราจะใส่
น้ำตาลก็ไม่
เดี๋ยว
น้ำตาลนะคะน้ำตาลปึก
จะใครเป็นคน
นี่ไงตัก
อะไรนั่นแหละตัก
อันนี้น้ำตาลปึก
ใส่ว่านมากป่ะ
ไม่ต้องนั้นไง เดี๋ยวก็ชิมเอา
มันไล่คน
ใส่ครึ่งจวักนะคะ
บางคนก็กิน
มัน
ใส่ครึ่งทัพพี
ว่านบางคนก็ไม่ว่านบางคนกินเปรี้ยวบางคนก็กินไม่เปรี้ยวรสชาติแต่ละคน
ใช่ค่ะ ผู้ชายทำอาหารเป็นนี่หายากนะคะเนี่ย
น้ำปลาน้ำปลา
พูดอะไรว่าที่มันติดตีนะ
อันนี้ใส่น้ำปลา ประมาณ3ช้อนโต๊ะ
ลองดูก่อน
ไม่เค็มเนาะ
ลองดูก่อน
น้ำปลา น้ำปลานักกุ้งนะคะ
<laughs> ตรงผู้ช่วยทำกับข้าวเป็นไหมคะเนี่ย
ช่วย เป็นอยู่อย่างเดียวติ
<laughs> ดี
เจ้านั้นเขาลิ้นเค
อ๋อ
อะไรก็ได้นะ ไม่มีบนไม่ว่าอะไร ไม่มีกิน
คงจะยังไม่นะ
ยัง
ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่ายขวดแก้วแล้วดู แบบนี้ก็ดีเราไม่ต้องหาขวดนะ
เมื่อกี้ใส่เกลือหรือผงนัวคะเนี่ย <laughs> สีเหมือนกัน
บูดชิม
ลองแล้วอ่ะ ยังไม่เค็ม
กลิ่นหอมค่ะ
ยังไม่เค็มนะ
นี่ไม่เปรี้ยว เดี๋ยวก่อนดูคนอื่นก่อน
ยังไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไปข้ามไหม เค็มยัง
เค็มพอนะ
เค็มแล้วหนูอะ
พอแล้วอันนี้อีกน้อยไหม
อืม
น้ำตาล
ธรรมดาไม่นิดนิด
อ่ะใส่
วันนี้ตามใจเชฟค่ะ
หวานมันจะออกหวานหวานนิดนิดแกงมัน
เดี๋ยวว่านไปอีก
พอแล้วไม่นั้นได้
นี่
พอนั้นผักชีโรย
อ๋อ
มันก็หอม
มันจะหอม
อ้าวลองเลย
เดี๋ยวมันเละ
สุกแล้วแหละ
อ้าวลงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
สุกแล้วนะ
แกงส้มมันนะคะ อร่อยเยี่ยม
<laughs> เรามาชิมกันดูค่ะแกงส้ม มันกับปลาทูค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
เอา จะให้
ค่ะวันนี้เมนูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงจรูญแล้วก็ป้าหนอมมากนะคะที่ ช่วยทำให้หนูดูแล้วก็ให้ความรู้หนูก็ขอบคุณค่ะ ค่ะ EP หน้านะคะต้องรอติดตามชมนะคะว่าบุษบาจะพาไปชิมอะไรที่ไหนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะลุงบ๊ายบายหน่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะ